สวัสดีครับ สวัสดีชาวราศีพิจิก และสวัสดีนักเรียนนักศึกษาไพ่ทาโร่ทุกท่านนะครับ ความรักความสัมพันธ์ ความรักความสัมพันธ์เรามาดูนะครับ ชาวราศีพิจิก จัดเมนขึ้นมา จัดติก จัดเมนจัดติกขึ้นมาคู่กันเลย สองดาบ สามดาบโอแม่ จบเลยไหม จบคลิปเลยไหมเอ่ย สามดาบขึ้นมา โอเค เรามาค่อยๆแกะรอยดูกันนะ เรื่องราวที่จะเกิดขึ้นมัน มีเรื่องของการขอโอกาส ความรักความสัมพันธ์ มีโอกาสใหม่อีกครั้ง จัดเม้นนะ โอกาสใหม่ครั้ง แล้วจะใช้วิธีการใดในการจัดการกับโอกาสนี้ล่ะ จัดติก คิดทบทวน คิดถึงเรื่องราวในครั้งก่อน <laughs> อะไรอาวรณ์ มันมีโอกาส สักครั้งสักอย่างหนึ่งอากาศโอกาสอะไรสักอย่างหนึ่งในเรื่องของความรัก แต่มันต้องใช้ของการคิด คิดแบบคิดลึกซึ้ง คิดตัดสินใจ แต่การคิดเนี่ยส่งผลอะไรกับคุณ ทำแล้วตัดสินใจแล้ว มันมีเรื่องของการบล็อก ปิดกั้น บล็อกและปิดกั้น สุดท้ายสามดาบแนวโน้มการกระทำ สามดาบมันผิดหวังแน่นอน ผิดหวัง 100% มันมีเรื่องของโอกาส เขามาขอโอกาสหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ว่าเขามาขอโอกาสคุณหรือเปล่า แล้วคุณก็ตัดสินเลยจัตติกด้วยเหตุและผลที่มี ตัดสินแล้ว ไม่รู้ว่าตัดสินยังไง แต่ทำแล้วมันเป็นการปิดกั้น สองดาบ หมายถึงไม่เอาแล้วไง สิ่งที่คุณคิดคือคุณไม่เอาแล้ว ส่งผลอย่างไร ส่งผลของการบล็อก แนวโน้มคืออกหัก 100% ความรักความสัมพันธ์ชาวราศีพิจิก อกหัก 100% แน่นอน ความรักไม่ยากเลยไม่ยากเลย สี่ใบนี้ แต่มันมีจัตติกมา เอ้ย มันมีจัดเมนต์มาละ โอกาส ผมว่าน่าจะเป็นโอกาสใหม่อ่ะ แต่คุณก็ต้องเลิกคนเก่าก่อนหรือเปล่า อย่าไปอะไรอาวรณ์กับคนเก่า คุณมีโอกาสใหม่ ใช่ไหม แหม อยากรู้จริงๆว่า จัดเมนต์คืออะไร สองไม้เท้า ชักมันละชักมันละ Judgment คือสองไม้เท้า มา Judgment คือสองไม้เท้ามีคนใหม่เข้ามาไง Judgment กับสองไม้เท้า Judgment สองไม้เท้ามันถือว่ามันมีโอกาสอะไรสักอย่างคือมันมีคนใหม่เข้ามาโอกาสของความรักชาวราศีพิจิก คุณจะเจอคนใหม่ จะมีการติดต่อ กับคนต่างถิ่นแดนไกล มีการติดต่อนะคุณอาจจะมีอีเมล มี Facebook มีเมสเสจข้อความคุยกับใครสักคนหนึ่งแล้วมันมีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์ ในอนาคต แต่คุณเอง อาจจะตัดสินใจบล็อกไม่เอา คือคุณไม่แน่ใจว่าชาวราศีพิจิกคุณอยากอยู่เป็นโสดหรือเปล่า มันมีการติดต่อเข้ามามีอะไรเข้ามาแล้วคุณเองก็ตัดสินใจที่จะไม่เอา ความรักเป็นแบบนี้นะความรักความสัมพันธ์ คือสรุปได้ง่ายว่ามีโอกาสใหม่อีกครั้งหนึ่ง มีไม่แน่ใจว่าคนมาขอโอกาสหรือคุณต้องการโอกาสหรือมีคนใหม่เข้ามา แล้วคุณก็ตัดสินด้วยเหตุด้วยผลแล้ว แล้วคุณก็ปิดกั้นคุณตัดสินมาคุณตัดสินเพื่อปิดกั้นไม่เอา คุณไม่รักคุณไม่ชอบ อาจจะมีคนเข้ามาจีบแล้วคุณไม่สนใจเขาเป็นไปได้คุณไม่รักไม่ชอบเขา ขอดูขยายนิดนึง จัตติคุณตัดสินใจคิดเรื่องอะไร โอ้โห ไพ่ชงมา อยากจะมีอะไรด้วยหรือเปล่ามันมีเรื่องของความสัมพันธ์ เดวิล แล้วสองดาบล่ะ แหมอยากรู้จริงๆเรา สองดาบ โอเค ไม่นอนด้วยเขาขอมีอะไรแล้วเราไม่นอนด้วย โอเคเข้าใจละ คุณชอบของคุณอยู่อย่างเงี้ยคุณชอบที่จะอยู่ของคุณตัวคนเดียวสบายๆคุณไม่ชอบผูกมัด ราศีพิจิกความรักมันมาแบบนี้นะ คุณมีโอกาสอะโอกาสที่จะ มีโอกาสมีคนเข้ามาหาคุณนะ แล้วมันมีเรื่องของการคู่นอน แล้วคุณตัดสินใจไม่นอนด้วยไม่หลับไม่นอนด้วย ไม่มีสัมพันธ์ด้วยไม่มีอะไรด้วยเพราะว่าอะไรเพราะคุณอยากอยู่คนเดียว จบ จบเลย ความรักความสัมพันธ์ถ้าคุณอยากอยู่คนเดียวได้อยู่คนเดียวแน่นอน Emperor มันเป็นลักษณะของ ตามใจ ทำตามใจตัวเอง ฉันอยู่คนเดียวก็ได้ ฉันจะไปซื้อกินเอาก็ได้ ฉันจัดการด้วยตัวของฉันเองก็ได้ไม่จำเป็นต้องพึ่งคนอื่นคือในเคสเนี้ยผมมองว่าน่าจะเคยผ่านประสบการณ์อะไรมาสักอย่างแล้วมันรู้สึกไม่ดี แล้วมันก็เลยรู้สึกว่าไม่เอาก็ได้ไม่เอาดีกว่าอะไรอย่างเงี้ย โอเค น่าจะมาแนวนี้นะน่าจะมาแนวนี้ดูไพ่แล้วมันชงมาประมาณนี้เลยนะ โอเคนะครับจบแล้วจบแล้วจบแล้วช่วงนี้อยู่คนเดียวไปก่อนอยู่คนเดียวไปก่อนอย่าพึ่งไปอะไรผมว่าราศีพิจิกอย่างที่บอกเมื่อกี้ถ้าดูในเรื่องของการงานการเงินหรือเรื่องราวที่ผ่านมา คุณเน้นไปเรื่องของการงานมากกว่าคุณเน้นมุ่งที่จะไป สูงสุดของคุณตอนนี้คุณเน้นไปเรื่องการงานมากกว่าไอ้เรื่องพันนี้หรือว่าเรื่องแบบนี้คุณก็ยังไม่ได้สนใจไม่ได้ใส่ใจอะไรมากนะคุณยังปฏิเสธไปก่อน นะโอเคเข้าใจละเข้าใจได้มันมีทุกคนมีเหตุและมีผล ของตัวเองทั้งนั้นเราไม่สามารถไปตัดสินใครได้ว่าอันนั้นถูกอันนี้ผิดแต่สิ่งที่แน่นอนที่สุดคือเราทำเราได้รู้ใจตัวเองเราทำตามที่หัวใจเราสั่งมา น้อยคนนะที่ได้ทำตามใจตัวเองส่วนใหญ่จะทำตามที่คนอื่นบอก นะแต่ราศีพิจิกนี่นึกถึงตัวเองเป็นหลักนึกถึงความรู้สึกของตัวเองเป็นหลักเพราะฉะนั้น อนาคตเป็นของคุณคุณเลือกได้นะโอเคจบแล้วนะครับชาวราศีพิจิกนะ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับใครมีปัญหาเกี่ยวกับการอ่านไพ่อ่านไพ่ไม่ถูกอ่านไพ่ไม่เป็นเปิดไพ่ไม่ได้หรืออยากเรียนรู้ความหมายของไพ่ มาปรึกษาได้นะครับเดี๋ยวผมทำคลิปสอนให้ได้นะส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ